วางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์ แล้วฉันจะเป็นซานตาคลอส ในทุกปัญหาจะมีซานต้าคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน แล้วร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้ง
อย่าพากริมเราไปสถานที่นั้นเด็ดขาดเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ว้ายพ่อพันกู แกบอกว่าฉันโง่อย่างนั้นเหรือ ฉันดูโง่สำหรับแกเหรอ
ใช่
นี่มันเอาจริงสิ
พรามนายลงไปในนั้นเลย มันไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนี่ ใช่พรามลงไปเลย มันไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนี่
ไม่ กูไม่เอา กูไม่อยากลง
ว้าว ได้เพื่อนใหม่แล้วนี่นะ ถ่ายรูปโพสต์เลยหึใครโพสต์อะไรวะ เอ้าเฮ้ยชิบหายแล้ว hotshot กู เดี๋ยวก่อน ขอเวลาสักครู่ ตอนนี้ยังมีคนที่ยังไม่ได้กดติดตามถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ ถ้างั้นก็ไปฟังผมพากย์เสียงต่อกันเลย เย้ เมื่อสโมสกรีนร้องเพลง โอ้มาน้องมามันเป็นบัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะไปไปขึ้นรถไฟเนอะ
อีสมอสกรีมมึงเก็บปากมึงเดี๋ยวนี้
พี่จะไปไปขึ้นรถไฟใจเย็นก่อน
เฮ้ยกระดูกเหล็กนี่มันวุ่นวายชิบหายเลย
เย้มาเลยยู ใจสุดยอดเลย เย้ เอิมช็อกเวฟนายไม่ควรทำอย่างนี้ต่อหน้าเด็กๆนะ เออ ก็จริงของนายนะซันเวฟแต่ว่าเด็กๆยืนต่อหน้าฉันเองนะ เอ๊ะตะกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไม่รู้สิเฟรนซี่
เอ
อยู่
ออสปาร์คมันอยู่ตรงไหนนะ
อยู่เดี๋ยวนี้นะเมกะทรอน
อืม ถ้าเกิดพรามถอดหน้ากากแล้วก็คงจะหน้าตาดูดีมากเลยนะเนี่ย ชบนี่แน่ดึงมาแม่งเลยโอม
เอ๊ะ เออโทษทีนะเมกะทรอนพอดีว่าฉันไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่านายอยากจะรู้อะ
นี่ไม่ใช่อย่างที่ข้าคิดไว้เลยนี่นะ
เฮ้ย นี่เมกะทรอน นายรู้โจทย์ข้อนี้ไหมเนี่ย ฉันตอบไม่ได้เลยเนี่ย
เอิมใจเย็นก่อนสิพี่ชาย พี่ชายไม่เข้าใจตรงไหนถามผมได้เลยนะ ไหนข้อไหนพี่ชี้มาให้ผมดูเลย
นายไม่เจ็บจริงๆนะเมกะทรอนนัส
อืมอืมทำไมหรอ
ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ
ไม่ไม่เอามันเจ็บ เออกริมล็อกอยากเล่นกับออปติมัส
ไม่ใช่ตอนนี้นะกริมล็อกพอดีว่าฉันกำลังทำงานอยู่อะโทษที
เล่นกับกริมร็อกนี่คงจะเจ๋งน่าดูเลยนะถ้านายอยากลองสิ่งนี้นะ
เฮ้อ แล้วฉันควรลองมันเหรอ หรือว่า
ใช่ แต่ขอเวลาสักครู่อืมแบบนี้เราพอใจหรือยังพร้อม
What is a mom and you are all brother?
Get off my back. Are you my mom or something? Sir.
Optimus, is that you? What's wrong?
Am you my read?